สวัสดีครับ วันนี้บริษัทนวัตกรรมการเกษตรนะครับ โดยปุ๋ยน้ำนูทริโกรว์ก็มาพบพ่อเลิศที่บ้านหนองบัว
หนองบัวตำบลช่อแลอำเภอแม่แตง
ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ครับผม
พ่อเลิศก็ปลูกลำไยนะครับ มันเป็นลำไยในฤดู สอบถามนิดครับพ่อเลิศ ตั้งแต่ใช้ nutrigrow สิบสองหกหก ทำใบมา หลังจากนั้นมาใช้สูตร หกสิบหก บวก หกหก สิบสอง เพื่อบำรุงช่อเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
ครับ อ๋อ ตอนนี้ ใช้น้ำบาตอนบำรุงช่อเนี่ย
ครับ
มาก็ทุกตั้งแต่เริ่มต้นมาก็รู้สึกว่าดีมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มาจนถึงไอ้สุดท้ายที่มาใช้ไอ้ เนี่ยบำรุงช่อติดไอ้ติดลูกนะ
ครับ ครับ
มันก็ดีขึ้นเยอะเยอะกว่าสมัยก่อนเมื่อก่อนตั้งแต่เป็นลำไยมาเนาะมันก่อน
ครับ ครับ
มันบ่เคยว่ามันจะสมบูรณ์ถึงขนาดนี้เนาะ
ครับ
แต่ก็ใส่สารทุกปีอะได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะ
ครับ ครับ
แต่ปีนี้เห็นว่ามันสมบูรณ์มันดีเยอะเนาะ
ครับ
ใบดอกช่อเขียวเนี่ย
ครับ
ช่อยาวอ่ะ
รบกวนอีกเรื่องครับพ่อเลิศ ตั้งแต่แต่งกิ่งมานี่ปุ๋ยเม็ดใช้ไหมฮะ
ปุ๋ยเม็ดยังบ่ได้ใส่เตื้อ ตอนแรกก็ว่าจะใส่เนาะพอดีเจอยาตัวนี้เนาะอาจารย์บอกว่าบ่ต้องใส่เตื้ออย่า
ไม่เคย ครับ ครับ ครับ
เออใช้ยาตัวนี้ไปก่อน ก็เลยใช้มาเรื่อยๆ ก็เลย
ครับ
ก็เห็นว่าเออมันก็เลยมันดีก็เลยบ่ได้ใช้เตื้อ
ครับ เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับพ่อใบมัน สมบูรณ์เหมือนปีนี้ไหมครับพ่อ
อ๋อเรื่องใบมันมันบ่เคยสมบูรณ์เลยครับเพราะว่ามัน
ครับ
ก็มีคนบอกว่าเออมันไม่ดีก็
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแล้วป๋าแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ
ครับ
พอดีอาจารย์บอกว่าเออลองเอายาตัวนี้ไปใช้ดูก็ลองใช้มา
ครับ
มันก็รู้สึกว่าเออมันดีขึ้น ยังลำไยใหม่เลยอะ
ครับ ผลปรากฏก็คือไม่ต้องตัดทิ้งสักต้นหนึ่ง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเลยตัดไอ้ต้นเนี่ย
ไม่ต้องได้ตัดทิ้งสักต้นนะครับ
กิ่งที่มัน แตกขาวๆนะเปลือกมันไม่มีมันก็แตกหน่อออกมาใหม่มันก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ย
ครับ อ๋อนี่นะฮะต้นนี้นะครับ
แล้วอ่าแล้วช่อมันโน่นจากนู่นนะ
ครับ
ลองยิงไปตรงนู่นนะจะเห็นชัดเลยนะลองยิงไปทางนู่นบน
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยครับ ด้านนี้ครับ
นี่นะ แล้วก็นะโน่นเดี๋ยวนะลองยิงไปทางนู่นหรอ
ครับ
สวยนะนั่นนะเนาะ
อืม ก็ติดทุกทั้งทั้งหมดนะครับพ่อเนาะ
ติดหมดแล้วแหละไอ้ ช่อมันนะแต่ตอนนี้ก็คือว่าลุ้นให้มันติดลูกเนาะ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวก็มาต้อง
<laughs> แต่ความความช่อของมันนี่นะพอใจละขนาดนี้นะ ตั้งแต่เป็นลำไยมามันบอกเคย
ตั้ง
ยกขนาดนี้นะการที่ออกช่อนี่นะ
ครับ ตั้งแต่ใช้นูติโกมาตั้งแต่
ตั้งแต่ปลูกมานี่นะ
ทำใบจนถึงช่วงบำรุงช่อเนี่ย ถ้าพ่อให้คะแนนเต็มสิบกับนูติโกพ่อให้เท่าไหร่ครับ
อ๋อแต่ช่วงรู้สึกว่าถ้าว่าความบำรุงบำรุงให้มันสมบูรณ์นั้น
ครับ
เขียวงามนี่นะ
ครับ
ถ้าสิบมันก็เต็มสิบแล้วเพราะว่าทุกทุกปีมันบ่เคยเป็นอย่างนี้หรอก
อ๋อ ครับผม
อืม
โอเค
ปีนี้มันมันมันเกินคาดอ่ะ
ครับผม
<laughs>
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณพ่อเลิศมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ ครับ